เปิดไฟกระพริบ
นักธุรกิจชาวออสเตรเลียร่วมปั่นจักรยานระยะทาง 800 กิโลเมตรในไทยเพื่อระดมทุนช่วยเหลือเด็กและผู้ประสบภัยสึนามิบ้านน้ำเค็ม นางประทีปอึ้งทรงธรรมฮาตะนำคณะครูและนักเรียนมูลนิธิดวงประทีปบ้านฐานน้ำใจตำบลบางนายศรีอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาต้อนรับคณะนายปีเตอร์เบนเน็ตนักธุรกิจชาวออสเตรเลียอดีตนายตำรวจพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลนำนักธุรกิจชาวออสเตรเลียกว่า 50 คนปั่นจักรยานจากกรุงเทพมหานครล่องใต้ถึงเขาหลักจังหวัดพังงาระยะทางประมาณ 800 กิโลเมตรโดยใช้ระยะเวลาทั้งสิ้น 8 วันทั้งนี้เพื่อเป็นการระดมทุนจากนักธุรกิจในประเทศออสเตรเลียนำรายได้ทั้งหมดไปช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสเด็กกำพร้าและราษฎรผู้ประสบภัยบ้านน้ำเค็มอำเภอตะกั่วป่าด้วยการสร้างบ้านพักศูนย์ฝึกอาชีพและหอหลบภัยมูลค่ากว่า 40 ล้านบาท โอกาสนี้เยาวชนได้โอกาสบ้านทานน้ำใจได้มอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในประเทศออสเตรเลียเป็นการตอบแทนน้ำใจด้วย สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้เกิดขึ้นเนื่องจากนายปีเตอร์ซึ่งเคยเป็นเจ้าหน้าที่พิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลในเหตุการณ์ธรณีพิบัติภัยสึนามิที่จังหวัดพังงาเมื่อปลายปี 2547 พบว่ายังมีเด็กและราษฎรอีกจำนวนมากที่ต้องการความช่วยเหลือในด้านการฟื้นฟูชีวิตความเป็นอยู่และรายได้เพื่อให้สามารถดำรงชีพอยู่ในสังคมได้อย่างมั่นคงจึงได้จัดระดมทุนจากนักธุรกิจชาวออสเตรเลียมอบให้กับมูลนิธิดวงประทีปเพื่อจัดสร้างอาคารที่พักและศูนย์ฝึกอาชีพให้กับราษฎรในพื้นที่บ้านพรุเตียวมาตั้งแต่ปี 2552 โดยสามารถระดมทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยในจังหวัดพังงาได้มากกว่า 43 ล้านบาท